เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆแล้วผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda Accord ครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง Accord ปี เก้าเก้า ครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ ราคานี้เครื่องดีมาก ช่วงล่างก็ทำมาให้ใหม่ครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ ภาษีกุมภาหก กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบปกติครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกมากเลยนะครับ เอาไว้ปั่นเงาขัดสีหน่อยก็สวยครับ หน้าเต็นท์ก็ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ครับ รุ่นนี้ Honda Accord ชมงูเห่า คันนี้ก็คุ้มๆอีกคันหนึ่งครับ ราคาถูกพร้อมใช้ ขับดีแน่นอนครับ Honda Accord นะครับ ขับดีวิ่งฉิวเลย Accord ปี เก้าเก้า ช่วงล่างก็ทำมาใหม่ครับ สนใจไปดูกันได้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูก ให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ เล่มชุดโอนก็มีให้ครบๆ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ